ครับ สวัสดีครับนะฮะวันนี้ช่องนำอะไรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ รูปหล่อนะครับ รุ่นรับทรัพย์นะฮะนี่รูปหล่อหลวงปู่พัฒน์นะครับ ปุญญกาโมนะฮะก็คือ เป็นชื่อท่านนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับของเสี่ยเกิดนครสวรรค์นะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ ผู้จัดสร้าง ดูหน้าตานะครับ เหมือนหลวงพ่อมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นสามนิ้วนะฮะสามนิ้วเท่ากับมือผมเนี่ยประมาณนี้ ถือว่าเป็นขนาดกำลังโอเคเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่เขาเรียกอะไรนะ นักสะสมนะฮะไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเก้านิ้วเนี่ยราคาหลายหมื่นแล้วนะครับ เราจะไม่ทันแล้ว อ่าเรามาเล่นรุ่นสามนิ้วนะฮะ เก็บเป็นบูชานะครับ ไม่จำเป็นเฉพาะ อ่าบูชาเหรียญนะฮะ ผมว่ามองเป็นรูปหล่อหรือ พระประธานอะไรก็ได้นะฮะ อย่างนี้นี่นะฮะ รับทรัพย์เก้าสิบเก้านะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูด้านหลังนะครับ สวยจริงๆ อ่ะ ดูตัวเลขที่ผมได้วันนี้ อ่ะ ไปซื้อหวยกันได้นะฮะ สองเก้าสี่เก้านะครับ ถือว่าเลขสวยครับ จำนวนการจัดสร้างนะ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะฮะ จำนวนการจัดสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะฮะ ถือว่าไม่เยอะนะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ไม่เยอะเลยนะฮะ สำหรับ เอ่อ คนที่เป็นลูกศิษย์ท่านจริงๆนะฮะ อันนี้เป็น ท่านจะ อ่า ผายมือทั้งสองข้างนะครับ ถือว่าสวยมาก ถือว่าสวยมาก โอ้โห ให้ชมอีกทีนะฮะ เนี่ยฮะ อ่า ยิ้ม ก็คล้ายยิ้มรับทรัพย์นะฮะ แต่ว่าอันนี้รุ่นรับทรัพย์นะฮะ ดู ดูฐานนะฮะ นี่ อันนี้ใต้ ใต้ฐาน ใต้ฐานก็จะเป็นโพรงๆแบบนี้นะฮะ เบานะครับ ไม่หนักมากนะครับ องค์เล็ก องค์ไม่ใหญ่นะครับ ก็เอาไว้บนหัวนอนได้นะครับ ไว้บูชา จริงๆแล้วตรง ตรงมือท่านเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้วาง อ่า มีดหมอนะครับ หรือเสือคาบแก้วนะฮะ อ่า เนี่ยวางประมาณตรงเนี้ย วางประมาณนี้นะฮะ คือทำให้แบบ เออ ดูแบบ ดูแบบยิ่ง เขาเรียกอะไร ยิ่งสวยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นการ เอ่อ รีวิวนะฮะ รูปหล่อ สวยมาก นี่เหมือนองค์ใหญ่เลยนะฮะ เสียเกิดเขาเคยทำ เอ่อ เอ่อ รายการ รายการรูปหล่อแบบนี้ฮะ เก้านิ้วนะฮะ แต่ชุดนี้ก็มี เก้านิ้วนะ ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับ ที่ผมเช่ามานี่ สามนิ้วราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงสม สมราคาแต่จริงๆโอ้โห ราคาถูกมาก บอกเลยนะครับ ราคาถูกมาก คือคุ้มอ่ะ ถ้าใครแบบศรัทธานะฮะศรัทธาหลวงปู่นะ ผมว่ารุ่นนี้คุ้มมาก วันนี้ก็มาแบ่งปันรีวิวให้ดูนะฮะ อ่ะ ลองไปหากันนะครับ รุ่นรับทรัพย์นะฮะ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะหาให้นะครับ หาให้ก็มีบวกราคานิดๆหน่อยๆนะครับผม ถือว่าสวยจริงๆอ่ะ สวยมากเนี่ย รายละเอียดเขาดีมากนะครับ เหมือนหลวงพ่อเลยอ่ะ เท่าที่ผมเห็นมานะ องค์สามนิ้วขนาดนี้ถือว่าเหมือนมาก นะครับ นี่เป็นเนื้อโลหะนะครับ แล้วก็จะมีพวกลงยา อันนั้นก็อีกราคาหนึ่งนะครับ นี่โลโลหะก็จะไม่แพงมากนะครับ โลหะไม่แพงมาก อ่ะ คลิปนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะฮะ ก็ใครที่อยากได้ก็ติดต่อช่องทาง ไลน์ Official ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ